สวัสดีค่ะ นารีสารพัดเรื่องเล่าค่ะ แม่หมอจะมาเล่า ประวัติขององค์หญิงไปทู่เนาะ องค์หญิงไปทู่ คือถ้าถ้าเกิดเวลาที่คุณเสิร์ชดูรูปของพระแม่กวนอิมนะ คุณจะเจอ ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ข้างๆพระแม่กวนอิมอะที่ถือแจกันให้พระแม่กวนอิมตลอดเนาะแล้วพระแม่กวนอิมก็จะอุ้มเด็กคนหนึ่งแล้วก็จะมีเด็กเด็กอีกคนหนึ่งคือเด็กผู้ชายเนาะจริงๆแล้วเด็กผู้ชายที่อยู่ข้างๆนั่นน่ะ ที่พนมมือตลอดน่ะคือองค์ชายอั้งไฮยีกับองค์หญิงนาจารวมกันนะรวมร่างกันเขาสามารถที่จะแยกร่างได้คือเป็นเด็กผู้ชายหนึ่งเด็กผู้หญิงหนึ่งนะอายุจะสี่ขวบนะอายุสี่ขวบต้นปางฉบับเขาเลยนะ อายุไม่ไม่มีแก่ไปกว่านี้นอกจากเขาจะแยกปางออกมาแต่ละปางก็จะมีปางวัยรุ่นปางปราบมารหลายปางนะ อองค์หญิงไปทั่วคือ องค์ที่อยู่ข้างๆพระแม่ที่คอยถือ ถือเจกันน่ะถือเจกันช่วยตลอด ช่วยพระแม่แบบพรมน้ำมนต์น่ะให้ศีลให้พร กับเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ แม่หมอลงมาเกิดเนี่ยแม่หมอไม่ใช่องค์หญิงไปทู่ แม่หมอเป็นมหาเทพที่อยู่ข้างบนสวรรค์เป็น เป็นภรรยาขององค์กิ้วอ้วงหงโจวหรือพระยูไลเขาน่ะค่ะ อืมก็ ช่วงที่ปราบอสูรปราบซาตานกันนะแม่หมอก็ลงมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยลงมากันทั้งหมดนะคะเพื่อมาปราบซาตานในยุคนี้เนาะ แต่ว่าแม่หมอต้องหลบหลีกซาตานไม่ให้โดนกำจัดขณะที่ยังเป็นเด็กอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นแม่หมอก็เลยตอนลงมาเกิดเนี่ย ก็เลยเอา อดีตชาติขององค์หญิงไปทู่ซึ่งองค์หญิงไปทู่จะต้องมาจุติในชาติภพนี้พอดี เออพอดีนั่นแหละค่ะก็เลยเอาอดีตชาติขององค์หญิงไปทู่เนี่ยลงมาเกิดดังนั้นถ้าย้อนอดีตไปทั้งหมดส่วนใหญ่อดีตชาติที่เล่ามาทั้งหมดก็คืออดีตชาติขององค์หญิงไปทู่เพราะแม่หมอไม่มีอดีตชาติแม่หมอมีภพเดียว ลงมาภพภูมินี้ภพภูมิเดียวนะคะ บางส่วนส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับที่มาที่มาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนาะที่มาขององค์หญิงไปทู่ประวัติแต่ละชาติภพเขานะแล้วก็อาจจะพูดถึงหน้าที่ของแม่หมอกับองค์กิ้วอ้วงบางส่วนนะคะแล้วก็อาจจะพูดถึงนิมิตที่มันเกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมือง เชื้อไวรัสโควิดและภัยพิบัติบนโลกใบนี้ซึ่งหลายๆท่านอาจจะได้อ่าน ได้อ่านเรื่องราวของแม่หมอหมดแล้วจะบอกว่าสิ่งที่แม่หมอเอามาลงเนี่ยแม่หมอจริงๆแม่หมอบันทึกมาตั้งแต่ปี สองห้าห้าห้า สองห้าห้าหกแล้วล่ะค่ะ ซึ่งมันนานมาแล้วนะก็เกือบจะสิบปีแล้วแหละ บันทึกไปประมาณพันกว่าหน้านะแม่หมอก็คัดมาเพียงบางส่วนนะเอาบางส่วนที่เฉพาะเกี่ยวข้องกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ภัยพิบัติมาเท่านั้นโดยที่แม่หมอได้ ปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนในที่นี้ก็คือปรับเปลี่ยนชื่อบุคคลอ้างอิงต่างๆเพราะว่าในต้นฉบับจริงเนี่ยมันจะมีบุคคลที่เป็นอดีตชาติใครลงมาแม่หมอลงมาแปดสิบเจ็ดปางเนี่ยมีปางไหนบ้างเกิดเป็นใครบ้างก็จะมีชื่อนามสกุลมีรูปของเขาทีนี้แม่หมอไม่สามารถที่จะเอามาเปิดเผยได้ด้วยเป็นความลับของสวรรค์อยู่เนาะ และมันก็อาจจะเป็นลักษณะการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลได้ถ้าเอามานำแสดงนะดังนั้นแม่หมอก็จะตัดตรงนี้ออกตัดชื่อตรงนี้ออกให้เป็นเพียงลักษณะแค่เรื่องเล่า เรื่องเล่าเนาะเรื่องเล่าอ่ะคุณก็ว่างๆก็เอาไว้ฟังแบบก่อนนอนนะแม่หมออาจจะลงลงคลิปไปเรื่อยๆเนาะลงคลิปไปเรื่อยๆเพราะว่าที่ลงมาให้ทุกคนอ่านมีอยู่ยี่สิบสามตอนเท่านั้นนะคะอ่ะ อันนี้คือพระแม่กวนอิมรูปนี้เป็นรูปวาดที่ตอนพระแม่กวนตอนที่ แม่หมอเนี่ยเห็นพระแม่กวนอิมด้วยตาเนื้อสองข้างจริงๆนะคือลืมตาอยู่นะคะแล้วก็เห็นองค์ท่านปรากฏอยู่ที่ผนังชัดเจนมากนะคะสองครั้งท่านมาให้เห็นลักษณะแบบนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าทุกทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทุกองค์ที่อยู่กับแม่หมอเป็นองค์ต้น ต้นแบบต้นเลยต้นสุดเลยค่ะ ไม่ใช่ปางแยกลงมานะคะเป็นต้นสุดเลยดังนั้นต้นสุดเขาก็จะสาวๆสวยๆหล่อๆกันนะอืม อันนี้เป็นพระแม่กวนอิมมาลักษณะแต่ละองค์นะเขาจะเขาจะสวยอะเขาจะสวยแบบหน้ากึ่งแขกกึ่งจีนนะคะจมูกโด่งแบบแบบแขกๆแต่โครงหน้าจะออกจีนๆนะคุณเออก็เลยต้องเรียกผสมภาษาระหว่างแขกกับจีนมาเนาะ อาจจะเป็นประมาณนั้นนะเอออันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ที่อยู่กับแม่หมอเนี่ยเขาไม่เขาไม่แบ่งศาสนากันนะเขาอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องพระเยซูก็อยู่กับแม่หมอเอ่อพระแม่มารีก็อยู่กับแม่หมอเนี่ยทุกๆองค์อยู่กับแม่หมอหมดไม่ว่าจะเป็นพระศิวะพระพรหมพระนารายณ์พระแม่ต่างๆเอ่อ จะเป็นฝั่งเทพเจ้าก็ดี ฝั่งพระแม่ก็ดี ท่านยมบาลครุฑนาครวมไปถึงองค์เง็กเซียนฮ่องเต้สวรรค์ทั้งหลายแหล่เนี่ย ล้วนแล้วแต่เขาอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องด้วยต้นกำเนิดของเขาอะ มาจากปางเดียวกันแล้ว อวตารล่างลงมาเกิดเรื่อยๆไง เออดังนั้นอย่างเฮ่งเจียอย่างเงี้ยก็เป็นปางหนึ่งของพระพุทธองค์อย่างเงี้ยพระเยซูก็เป็นปางหนึ่งของพระพุทธองค์ ดังนั้นบนสวรรค์เขาไม่มีแบ่งแยกนะว่าศาสนานี้ห้ามนับถือศาสนานี้ไม่มีค่ะเขาเป็นพี่น้องกันค่ะไปไหนก็ไปสังสรรค์ด้วยกันค่ะทุกวันนี้ นะ อันนี้เป็น ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะด้วยสิ่งที่แม่หมอมาเล่าเนี่ย คือเรื่องราวที่แท้จริงของแม่หมออ่าแล้วแม่แล้วเขาให้บันทึกองค์ท่านให้บันทึกก็เลยบันทึกเอาไว้เอาไว้ให้เผยแพร่ให้ทุกคนได้ได้ฟังกัน รูปภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่หมอเอามาลงที่ถ่ายติดนะเป็นหน้าองค์จริงๆของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละองค์เขาเลยนะคะแล้วรูปวาดที่แม่หมอวาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลาแม่หมอวาดเนี่ย แม่หมอวางกระดาษปุ๊บองค์เขาจะมาประทับอยู่ในกระดาษวาดแล้วก็วาดตามแบบนั้นเลยนะคะแล้วออกมาทุกรูปก็คือต้องถามพระแม่กวนอิมว่าเหมือนหรือยังถ้าไม่เหมือนก็ต้องแก้ให้มันเหมือนที่สุดอะค่ะแล้วจึงจะผ่านได้ในแต่ละรูปนะซึ่งแม่หมอก็วาดไปอยู่ประมาณร้อยกว่ารูปนะคะช่วงนั้นนะ อ่าจริงๆแม่หมอก็วาดรูปคนเหมือนไม่เป็นนะแต่แต่ก็คือนั่นแหละเขาให้วาดก็วาดได้ตามนั้นนะอ่ะทีนี้ต้องบอกก่อนว่า บันทึกฉบับนี้เนี่ย แม่หมอตั้งชื่อว่าปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และนิมิตภัยพิบัตินะปกติแม่หมอจะส่งจะมีลิงก์ลิงก์ไว้ที่ใต้ ใต้คลิปเนาะใต้คลิปใครไม่สะดวกอ่านก็ฟังก่อนนอนแบบนี้เอาละกันเนาะเผื่อชอบฟังมากกว่า บันทึกฉบับนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า มันมันเป็นนิมิต มันเป็นนิมิตนิมิตจากตาทิพย์นิมิตจากการปฏิบัติสมาธิ นิมิตจากการเข้าฌานมันคือนิมิตหลายแบบดังนั้นนิมิตเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นความจริง หรือไม่เป็นความจริงก็ได้อ่าดังนั้นทุกคนก็ ก็ก็เขาเรียกว่าก็ฟังเอาไว้เพื่อความเพลิดเพลินเนาะฟังเอาไว้เพื่อความบันเทิงนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า อ่าสมัยที่แม่หมออยู่บนสวงสวรรค์เนี่ย แม่หมอก็มีศักดิ์เป็นน้องสาวบุญธรรมของพระแม่กวนอิมด้วยเรานับถือเป็นพี่เป็นน้องกันไงแล้วอ่าอ่า แม่หมอก็จะนับถือพระแม่กวนอิมเนี่ยเขาเป็นเขาเป็น อ่าพี่สาวบุญธรรมด้วยช่วงช่วงที่แม่หมอลงมาเกิดเนี่ยแม่หมอก็ฝากองค์ชายองค์หญิงให้พระแม่กวนอิมเลี้ยงดูเพราะฉะนั้นพระแม่กวนอิมก็จะมีบุตรบุญธรรมสององค์ก็คือองค์ชายกับองค์หญิงไงแล้วก็ฝากลูกคเนศไว้กับพระแม่อุมาเลี้ยงดูเออเพราะฉะนั้นพระแม่อุมาก็เป็นแม่บุญธรรมขององค์พระพิฆเนศนะจริงๆแล้วนะสามองค์นี้เป็นบุตรของแม่หมอกับองค์กิอ้วงหุกเจ้านะหรือองค์พระยูไล แต่ด้วยด้วยการหนีอสูรลงมานะคะเพื่อที่จะมาตามล่าฆ่ากันนะเอ่อปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าทั้งสวรรค์นะทั้งสวรรค์ทั้งนรกเนี่ยเขาเปิดประตูหมดทั้งสวรรค์เนี่ยลงมาอยู่ข้างล่างกันนะคะตามแม่หมอลงมาเพื่อที่จะลงมาปราบซาตานปราบอสูรกันเนาะดังนั้นในภพภูมิเนี้ยก็จะเป็นภพภูมิที่ เราครุฑเรานาคเราภพภูมิต่างๆเนี่ยลงมาเกิดกันเยอะ เป็นภพพิเศษนะคะสามารถที่จะมาล้างกรรมก็ดีมาชดใช้บ่วงกรรมก็ดีมาเปลี่ยนภพภูมิก็ดีมาสั่งสมบารมีเพิ่มก็ดีก็จะมีกันเยอะมากนะคะทุกคนก็มักจะมีสัญชาตญาณมีจิตพิเศษมีญาณพิเศษค่อนข้างจะเยอะ ตามแต่ละภพแต่ละภูมิที่มาจุติกันเนอะ อืมทีนี้อ่ามาต่อนะ ตัวแม่หมอเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ข้างบนแม้ว่าจะเป็นภริยาขององค์พระยุไล องค์พระยุไลเนี่ยปัจจุบันก็ยังดูแลสามภพอยู่นะคะยังคงดูแลสามภพนี้อยู่ร่วมกับมหาเทพอีกพระยุไลจะมีเก้าองค์รวมร่างกันนะหรือองค์กิอ้วงฮุกโจ้ เขาจะมี มหาเทพปัจจุบันที่ดูแลทั้งสามภพอ่ะรวมทั้งหมดจะมีอยู่ยี่สิบเอ็ดองค์นะคะที่ดูแลเพื่อลงมาจัดการยุคนี้ซึ่งเป็นยุคพิเศษนะ ยุคนี้ก็จะเป็นยุคที่คุณไสยมนต์ดำเยอะมากแล้วก็จะแรงมากเพราะว่า ส่วนใหญ่คนจะลัทธิบูชาซาตานกันนะคะ <laughs> ก็อย่างที่บอกว่าซาตานเนี่ยมามาลงมาอยู่ข้างล่างก็จะมีอิทธิพลใครที่มีกิเลสจิตไม่ดีเนี่ยเขาก็จะพวกบริวารสมุนทั้งหลายก็จะแทรกซึมเข้าไปได้แล้วก็แทรกซึมไปตังเหล่าหมอผีอ่ะทีนี้เวลาผีที่ปลุกที่เป็นคุณไสยมนต์ดำทั้งหลายแหละเวลาคนโดนอ่ะจะสังเกตได้ว่าจะโดนหนัก แล้วก็ไม่ค่อยมีใครจะกำจัดได้เพราะว่ามันเป็นเหล่าของเหล่าอสูรบริวารอสูรทั้งหลายแหละซึ่งในในบนโลกใบนี้ถามว่ามีคนเห็นอสูรได้ไหมอืมมีนะมีนะบางคนก็เป็นเด็กบางคนก็เป็นบริวารเอกแม่หมอบางคนก็ก็มีเห็นได้ ไม่กี่คนค่ะไม่กี่คนอืมแต่อีกหน่อยคงเห็นได้เยอะนะคะอืมโอเคนะเอ่อแล้วทีนี้ก็จะมาบอกต่อว่าเอ่อบันทึกเนี้ยก็จะเล่าเล่าเกี่ยวกับที่มาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าตาแต่ละองค์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภาพวาดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิมิตเหตุการณ์บ้านเมืองนิมิตภัยพิบัติแล้วก็ภารกิจต่างๆเนี่ยที่แม่หมอจะต้องทำแต่ภารกิจตรงนี้แม่หมออาจจะไม่ได้มากล่าวในตรงนี้ให้ฟังเนาะอืม อ่าทีนี้แม่หมอก็ลงมาอาศัยจังหวะที่องค์หญิงไปทู่เนี่ยเขาต้องลงมาเกิดพอดีก็แอบเอาอดีตชาติขององค์หญิงไปทู่เนี่ยลงมาเกิดด้วยเพื่อให้ซาตานเนี่ยมันมาหาไม่เจอในขณะเดียวกันก็ใช้ร่างของพระแม่กวนอิมบางส่วนเนี่ยเข้าช่วยด้วยหมายความว่าเวลาลูกดวงบางคนมาดูดวงกับแม่หมอเนี่ยเมื่อก่อนที่แม่หมอเปิดร้านอยู่เนาะคือแม่หมอดูดวงตั้งแต่อายุสิบหกปีมาละ เออปัจจุบันก็ค่อนชีวิตแล้วค่ะเออทีเนี้ยบางลูกค้าบางคนเขาก็มองมองแล้วเขาก็ขยี้ตาแล้วก็มองมองบางคนเขาก็เห็นองค์ชายองค์หญิงนะเห็นเด็กๆสองคนวิ่งเล่นกันบางคนเขาก็มองแม่หมอแล้วเขาบอกว่า หนูเห็นแม่หมอมีมีผู้หญิงอีกคนนึงอะสวยสวยอะมันเป็นหน้าซ้อนกันอยู่ <laughs> แล้วก็บอกว่าเนี่ยพระแม่กวนอิมอ่าบางทีพระแม่กวนอิมก็ประทับร่างมันไม่ก็ไม่เชิงแบบประทับร่างนะอยู่ซ้อนข้างๆกันนะคะ อ่าตัวของแม่หมอทุกวันเนี่ยก็จะมีมหาเทพอยู่ข้างๆเนี่ยเต็มไปหมดเวลาที่แม่หมออัดคลิปอะไรก็ดีเนี่ยก็จะเป็นองค์เขาเนี่ยค่ะลงมาใช้ร่างของแม่หมอในการสื่อไพ่ในการอ่านไพ่ให้คุณฟังนะเออเนาะดังนั้น อารมณ์อารมณ์ของแม่หมอก็จะแตกต่างกันออกไปแม้แต่ลายมือก็ยังแตกต่างกันออกไปเลยค่ะมาบางองค์ก็ลายมือสวยบางองค์ก็ลายมืออ๋อฮะตัวเริ่มเทิมเลยบางทีก็มีแซวอ่ะ ถ้าใครที่ดูดวงกับแม่หมอบ่อยๆที่เป็นลูกดวงแม่หมอเนี่ยก็จะต้องถามแหละเฮ้ยวันนี้อารมณ์แม่หมอมาแบบทะเลนทะเลนเนาะองค์ไหนมาดูดวงให้โอ้วันนี้แม่หมอดูแบบขรึมขรึมพูดน้อยองค์ไหนมาดูให้คือถ้าดูดวงกับแม่หมอเป็นลูกดวงประจำอาจจะรู้ว่า อ่าลักษณะการตอบคำถามของแม่หมอจะเปลี่ยนไปคำพูดจะเปลี่ยนไปตามแต่ละองค์ที่เขาลงมาลงมาเปิดไพ่ให้นะเออเหมือนกับการอ่านคลิปก็เหมือนกันนะอ่าทีนี้ต่อต่อต่อ ต้องบอกว่าอ่าตอนแม่หมออยู่สวงสวรรค์เนี่ยแม่หมอก็มีศักดิ์คนนึงเป็นน้องสาวบุญธรรมนับถือพระแม่กวนอิมเป็นพี่สาวบุญธรรมนี่แหละค่ะ อืมก็คือมีอะไรเราก็เฮฮาปาจิงโกปาจิงโกกันเนาะ บันทึกฉบับนี้เนี่ย อ่านเพื่อความเพลิดเพลินเนาะอ่านเพื่อแบบเพื่อเพื่อการศึกษาก็ดีเพื่อการวิเคราะห์ก็ดีเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะถ้าหากว่าใครต้องการที่จะแชร์ต่อแล้วเอาไปเผยแพร่ โดยที่ไม่ได้ก่อเกิด อกุศลกรรมใดๆนะคะแม่หมอก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะเพราะหลายๆอย่างมันมีเตือนภัยพิบัติเวลาแชร์แชร์ไปเนี่ยก็อาจจะ ช่วยช่วยคนได้เยอะเนาะช่วยเขามีสติช่วยคนหนีได้ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมโอเคนะเดี๋ยวอันนี้ก็เกริ่นนำเกริ่นนำนี่คือพระแม่กวนอิมที่เห็นนะผมท่านจะหนาสวยแบบนี้แหละค่ะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเล่ากันนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะอ่ะติดตามกันต่อไปค่ะ